สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเติมเงินมือถือ ปกติแล้วผมก็จะเติมเงินอยู่ทุกเดือนนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นระบบรายเดือน พอดีว่าผมไปกดนะครับ โค้ดสำหรับการคืนคอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาใช้สิทธิ์วันนี้ ผมเข้าไปที่เมนูฉันนะครับ มันจะมีตรงข้างบนเนี่ยเพื่อนๆ เป็นสินค้าดิจิตอล กดเข้าไปนะครับ แล้วผมก็กด back มาทีนึง ก็เลือกเติมเงินมือถือนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นระบบไหนนะครับ แล้วแต่เบอร์เพื่อนๆเลย ตอนนี้มีอยู่ 5 ค่ายของผมเป็น 12Call ด้านบนก็ให้ใส่เบอร์นะครับ โค้ดคืนคอยที่ผมได้มานะครับ มันจะเป็นคืน 50% สูงสุดคืนมา 100 ดังนั้นผมก็จะต้องเติม 200 นะครับ เพื่อให้ได้คืนมา 100 กดชำระเงิน แล้วก็ตรงโค้ดส่วนลดนะครับ นี่ วันนี้วันสุดท้ายพอดีเลย เติม 200 ได้คืนมา 100 นะครับ คุ้มมากเลย และก็ผมมีคอยอยู่นะครับ สามารถใช้เหรียญลดได้อีก 50 ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมจ่ายไป 150 คุ้มมากเลยครับเพื่อนๆ เลือกวิธีชำระเงินนะครับ ก็ต้องจ่ายผ่าน AirPay ยืนยันการชำระครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดคำสั่งซื้อ เราก็ต้องมาจิ้มตรงนี้นะครับ คำสั่งซื้อที่ได้รับ เพื่อที่เราจะได้ 100 คอยนะครับ กดเลย ยืนยันครับ เรียบร้อยครับ กดยืนยันเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ กดยืนยันเสร็จแล้ว มาดูที่คอยหน่อยว่าคอยเข้าหรือยัง อันนี้ผมใช้ไปใช่ไหมเพื่อนๆ50 แล้วก็ได้คืนมา 100 คุ้มมากเลยครับเพื่อนๆ สำหรับคนที่ใช้แบบเติมเงินนะครับ อย่าลืมเข้ามากดรับโค้ดกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ